จริงๆผมคิดเรื่องนี้นานมากคิดตั้งแต่อายุ 26 ตอนนี้ 28 แล้ว 2 ปีแล้วนะครับ ผมคิดว่าผมอยากไปสักมาก แล้วผมก็คิดอยู่นานว่า ศาสดาของผมเป็นใคร <laughs> พูดจริงว่าวงโปเตโต้วงที่ผมรักมากๆครับจนผมให้คำตอบกับตัวเองได้แล้วผมไปสักโลโก้ตัวพีมา ตอนนี้มันอาจจะยังไม่เข้าที่เพิ่งไปสักมาเมื่อวาน ไม่เห็นได้ไงอ่ะ
พอ
เอาแค่นี้ก็ได้แต่นี่แหละครับ
มันเป็นมุกที่อยากให้คริสถอดเสื้อไง ใช่ป่ะ
จริงๆคือ
ไม่เห็นจริงๆใช่ไหมครับไม่เห็นจริงๆ
ใจวันนี้คืออยากเอามาให้พี่ๆศิลปินที่เราชื่นชอบนะเราแบบฟังโปเตโต้มาตั้งแต่เด็กๆนะครับผมรู้สึกว่าการที่มีพวกเขาไว้ กลางหลังของผมเนี่ย มันเป็นการแบบ ให้เกียรติพวกพี่ๆทุกคนครับขอบคุณมากๆที่เป็นแรงบันดาลใจให้พวกผมตอนเด็กๆครับขอบคุณมากๆครับพี่ๆครับ ขอบคุณมากๆครับ